สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนนะมาเบิงไอ้เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่ในแดนอิสานเนาะค่ะ เขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะ Kaikhan Banthung สิพาไปเบิงแถวกุดจิก แถวไอ้สะพานวงแหวนรอบนอกของเมืองโคราชนั่นเด้อค่ะ เพิ่นเริ่มไอ้ลงเสาเข็ม เริ่มเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเด้อค่ะ สำหรับหน้าสถานีรถไฟกุดจิก แล้วก็อยู่ใต้วงแหวนรอบนอกนั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเริ่มไอ้ฝังเสาเข็มแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะ Kaikhan Banthung มาเริ่มจากนี่เนาะค่ะพี่น้อง เริ่มจากฝั่งโคกสะอาดเนาะค่ะ แล้วก็ Kaikhan Banthung นะสิพาแล่นไปฮอดพุ้นละ ฮอดหม่องไอ้วงแหวนรอบนอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะสิใช้ระยะทางนะยาวเติบเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่พี้นะ ไอ้เกือบถึงสีคิ้วพี้เนาะ ฮอดพุ้นนะ วงแหวนรอบนอกพุ้นนะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทีละจุดทีละมุมไปเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นะเฮาแล่นมาถึงนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ โคกสะอาดเนาะค่ะ หม่องนี้ก็คือหม่องโคกสะอาดเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระดับดินเนาะค่ะ กะแทบทุกคลิปเนาะค่ะ ที่ได้บอกทุกๆคนเนาะค่ะ ว่าช่วงนี้นะสิเป็นไอ้งานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ระยะทางกะ 11 กิโลเมตรเนาะค่ะ จากสีคิ้วมาสูงเนินเนาะค่ะเนาะ 11 กิโลเมตรนี่ก็ประกอบระดับทางดินนะก็ 6.7 กิโลเมตร แล้วก็ทางยกระดับก็ประมาณ 4.2 กิโลเมตรเนาะค่ะ รวมๆแล้วก็สิเป็น 11 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่วงที่อยู่ในสีคิ้วกุดจิกเด้อค่ะพี่น้อง สีคิ้วสูงเนินนั่นล่ะค่ะ แล้วก็หลังจากไอ้กุดจิกไปโคกกรวดนี่ เพิ่นกะสิเฮ็ดคือกันกับจุดนี้แหละ ไอ้ช่วงกุดจิกไปโคกกรวดนั่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่วงนั้นก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งเนาะค่ะ ที่รับเหมาอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงของสีคิ้วมาสูงเนินไปกุดจิกนี่ก็สิเป็นของซีวิลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากกุดจิกไปโคกกรวดนี่ก็สิเป็นของอิตาเลียนไทยเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ ช่วงที่แล่นอยู่นี่เป็นช่วงของไอ้สีคิ้วกุดจิกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งของช่วงนี้กันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นะสิอยู่ในช่วงของระดับหน้าดินเนาะค่ะ นี่นะ เฮาก็แล่นมาฮอดพี้แล้วเนาะค่ะ บ่อนหนึ่งนี่ก็เลยหม่องจุดวางทางวิ่งระดับดินมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ใกล้สิฮอดจุดวางทางวิ่งจุดแรกแล้วเนาะค่ะ หม่องที่เริ่มต้น 4.2 กิโลเมตรนั่นล่ะค่ะ ช่วงนี้สิเป็นช่วงของสูงเนินเด้อค่ะพี่น้อง สีคิ้วสูงเนินเด้อ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะสิค่อยๆ พาไปเบิ่งไอ้ช่วงของกุดจิกแล้วก็โคกกรวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคลิปนี้นะสิไปบ่ฮอดโคกกรวดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีการปรับฝังเข็มอิหยังอยู่ในระหว่างทางเนาะค่ะ เฮากะสิไปบ่ถึงเนาะค่ะ สิพาไปถึงแต่ไอ้วงแหวนรอบนอกนั่นเนาะ สิพาไปเบิ่งหม่องโคกกรวดนั่นเนาะ เพิ่นลงเสาเข็มแล้ว แล้วก็หม่องใต้วงแหวนรอบนอกนะ เพิ่นก็เริ่มฝังเสาเข็มแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่วงนั้นเนาะ ค่อยๆ ไปเนาะค่ะ นี่นะ ตอนนี้เฮาก็แล่นมาฮอดหม่องจุดวางทางวิ่งแล้วเนาะค่ะ นี่นะ แล้วก็ใกล้สิถึงไอ้นี่แล้วเนาะค่ะ ในช่วงนี้นะ ที่แนมเห็นอยู่นะ เป็นหม่องจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ จุดกลางๆ ที่เพิ่นขึ้นนั่นเนาะ จุดที่ 4 นั่นเนาะค่ะ ช่วงยกระดับอยู่หว่างนี้ล่ะ เป็นช่วงของ 4.2 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงยกระดับที่อยู่จากช่วงของวงแหวนรอบนอกนะ เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปรับหน้าดินลงฝังเข็มฝังหยังอยู่เนาะค่ะ ช่วงนั้นนะ เดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งเนาะ นี่นะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ นี่นะ สำหรับระยะทาง 4.2 กิโลเมตร ที่อยู่ในช่วงของยกระดับช่วงสูงเนินนะ ก็สิมาสิ้นสุดอยู่แถวๆ นี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากหั้นไปก็สิเป็นระดับหน้าดินเนาะค่ะเนาะ ระดับคันทางดินน่ะเนาะค่ะ จนกว่าสิไปฮอดไอ้กุดจิกนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะเพิ่นสิเฮ็ดไอ้ยกระดับตั้งแต่หว่างใดนี่ก็เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น่ะเพิ่งสิเห็นเพิ่นไอ้ฝังเข็ม ลงเสาเข็ม เจาะเสาเข็ม เจาะดิน เจาะหยังนะ อยู่แถวหน้าสถานีรถไฟกุดจิกน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่วงนั้น แล้วก็สิพาไปเบิ่งใต้สะพานวงแหวนรอบนอกนำเนาะ นี่นะ เฮากำลังแล่นมาฮอดนี่แล้วเนาะค่ะเนี่ย สิ้นสุดระยะทาง 11 กิโลเมตรแล้วเนาะค่ะนี่ หม่องนี้ล่ะ พอหลังจากนี้เป็นต้นไปนี่จนฮอดโคกกรวดเนี่ย ก็สิเป็นของอิตาเลียนไทยเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่หว่างนี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นะสิเป็นระยะทาง 37 กิโลเมตรเนาะค่ะพี่น้อง ระยะทาง 37 กิโลเมตรนี่ก็สิประกอบไปด้วยไอ้ทางคันดินนะ 14.12 กิโลเมตรเนาะค่ะ แล้วก็โครงสร้างทางรถไฟยกระดับนี่ก็ 29.33 กิโลเมตรเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ ทางรถไฟทางคู่ก็อยู่ข้างๆ กันนั่นละเด้อค่ะ นั่นที่เห็นอยู่นั่นเนาะ รถไฟก็แล่นสวนดีๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ สิเห็นรถไฟแล่นสวนไปสวนมานะ หลายช่วงอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในไอ้ถนนหนทางที่เพิ่นปรับถนนหนทางเพื่อที่สิเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ก่อนที่สิถึงไอ้สถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะนี่ ระยะทางช่วงนี้ก็หลายกิโลคือกันเนาะค่ะพี่น้อง จากที่วัดระยะทางด้วยสายตานี่ก็ประมาณเท่าใด 5 กิโล 6 กิโลนะ โดยประมาณนี้นะคะ จากไอ้หม่องสิ้นสุดระยะทาง 11 กิโลเมตร จนมาถึงกุดจิกนี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้นะกะระยะทางคร่าวๆ เนาะค่ะเนาะ นี่นะ เพิ่นปรับถนนหนทางให้แล่นเล่นนี่อย่างสบายเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพอไปถึงไอ้หน้าสถานีรถไฟกุดจิกนะ สิเห็นเพิ่นไอ้เริ่มเจาะดิน เริ่มฝังเสาเข็มอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับหน้าสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องไอ้ชาวบ้านเฮาเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดนาเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิสังเกตเบิ่งข้างๆ เนาะ เพิ่นก็เริ่มไถนาเฮ็ดนากันเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ที่ทางเพิ่นหลายอยู่แถวนี้ เพิ่นก็เฮ็ดนาบ่หวาดบ่ไหว เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดปลูกอย่างอื่นไปนำเนาะค่ะ เห็นเพิ่นปลูกเผือกปลูกหยังเป็นไร่ๆ อยู่เด้ เอาเฉพาะเผือกมาลงก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิถึงหน้าไอ้สถานีรถไฟกุดจิกแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ หม่องเพิ่นไอ้เจาะดินนั่นเนาะค่ะ สิลงเสาเข็มนั่นเนาะ มามื้อนี้นะเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปหลายแฮงเด้อค่ะ นั่นน่ะ ฝั่งไอ้ขวามือน่ะสีเหลืองๆนั่นค่ะ นั่นล่ะฝั่งตรงข้ามทางพุ้นเนาะ เพิ่นเริ่มเจาะดินเริ่มเฮ็ดหยังแล้วของเพิ่นแล้วเด้ ช่วงนี้สิเป็นช่วงของกุดจิกเนาะค่ะ นี่นะสถานีรถไฟกุดจิก นี่นะ ช่วงนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟกุดจิกเนาะค่ะ นี่นะ นี่ ฝั่งนี้เนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นมีการลงเจาะดินเจาะหยังแล้วเนาะค่ะ นี่นะ เตรียมของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ นั่นนะ ไกลๆนั่นเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เพิ่นเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาเจาะดินเจาะหยังแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ ช่วงหน้าสถานีรถไฟกุดจิกเนาะ เดี๋ยวสิพาแล่นขึ้นไปอีกเนาะค่ะ ไปเบิ่งอยู่ไอ้ใต้วงแหวนรอบนอกเนาะ ใต้วงแหวนรอบนอกนี่เพิ่นก็เริ่มไอ้วางระดับหน้าดิน วางคันดินแล้วเด้ อยู่ใต้วงแหวนนั่น เพิ่นก็น่าสิเฮ็ดเป็นทางยกระดับข้ามวงแหวนนั่นล่ะ เบิ่งๆแล้วเนาะ ไอ้ทางรถไฟทางคู่ก็สิแล่นลอดใต้วงแหวน แล้วก็ทางรถไฟยกระดับ เอ้ย บ่แม่น ทางรถไฟความเร็วสูงนี่ก็น่าสิยกระดับเหนือวงแหวนเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีบอกอยู่เนาะค่ะว่าไอ้ทางรถไฟยกระดับช่วงนี้นะสิอยู่ประมาณ 29.33 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิเริ่มยกช่วงใดไปช่วงใดนะ ก็เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ตอนนี้นะเฮาแล่นเลยหน้าโรงเรียนไอ้สถานีกุดจิกมาแล้วเด้ เบิ่งฝั่งขวามือเด้อนั่นล่ะ หม่องเพิ่นที่สิเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิแล่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะนี่นะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงของสลักไดเนาะค่ะนี่นะ ชุมชนสลักไดเนาะค่ะ เลยสลักไดขึ้นไปกะสิเป็นท่งไฮ่ท่งนาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ พอจากออกจากนี้ก็สิเป็นท่งไฮ่ท่งนาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็แนมเห็นไกลๆพุ้นละก็สิเป็นวงแหวนรอบนอกเนาะค่ะเนาะ ถนนที่เฮาแล่นอยู่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิยกระดับตั้งแต่วังใดไปฮอดวังใดนี่ ก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นรูปเห็นร่างตรงหั้นเนาะ สิ่งที่เห็นก็คือนี่ล่ะ เพิ่นปรับหน้าดินให้เฮาแล่นเล่นอยู่นี่ล่ะ นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ สำหรับยกระดับทางวิ่งนะ เพิ่นสิเริ่มหว่างใดแล้วก็ไปสิ้นสุดหว่างใด จั่งค่อยสิได้ระยะทาง 29.33 กิโลเมตรนะ กะเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะค่ะ Kaikhan Banthung เองก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ แนมเห็นไกลๆ พู้นน่ะ ก็สิเป็นวงแหวนเนาะค่ะ นี่นะ วงแหวนรอบนอกเนาะค่ะ วงแหวนช่วงห้วยตะคร้อเนาะค่ะ ก่อนสิถึงโคกกรวดนะคะ ก็สิมีวงแหวนนี่ละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใต้วงแหวนเนาะ เพิ่นน่ะวางคานวางหยังแล้วแล้วเด้ นั่นนะ รถไฟแล่นผ่านอีกแล้วเนาะค่ะ นั่นนะ ที่อยู่ขวามือเฮาเนาะ เป็นรถขนปูนเนาะค่ะเนาะ ทางคู่ก็น่าสิแล่นทางลอดใต้สะพานนี่ล่ะ แล้วก็ความเร็วสูงก็น่าสิยกระดับนั่นล่ะค่ะ นี่นะ เพิ่นมีการวางคานวางหยังแล้วเนาะค่ะ นี่นะ ช่วงใต้วงแหวนเนาะค่ะเนาะ วงแหวนนี่นะใหญ่ใหญ่เด้อค่ะ ควบคุมฮอดทางรถไฟ ควบคุมฮอดทางถนนมิตรภาพนะ ขวามือเฮาเนี่ยสิเป็นถนนมิตรภาพเด้อค่ะ สำหรับวงแหวนนี่นะใหญ่โตมโหฬารอีหลี แล่นขึ้นไปอีกจักหน่อยนี่ก็สิเป็นโคกกรวดแล้วเนาะค่ะ นั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นมีการเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาเจาะดินอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ เฮาก็สิบ่แล่นไปเนาะ นี่นะ Kaikhan Banthung ถ่ายกลับมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับวงแหวนรอบนอกเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาแล่นวนขึ้นไปเทิงๆ นะ อีกจักรอบเนาะ เดี๋ยวสิได้เห็นชัดๆ ช่วงนั้นเนาะ ช่วงที่ Kaikhan Banthung นะไปแล่นอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวสิถ่ายลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปแล่นวนอยู่ข้างบนนี่ค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนที่เฮานะไปแล่นวนอยู่ข้างบนนะ เฮาสิเห็นชัดมากกว่านี้เลยเด้อ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวสิพาไปแล่นวนช่วงนั้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใช้รถมอเตอร์ไซค์เฮานี่ล่ะแล่นวนเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิหันกลับมาให้เบิ่งทางนี้อีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ทางนี้นะ ทางไปโคกกรวด แล้วก็ไปโคราชนั่นล่ะค่ะ นี่เนาะ Kaikhan Banthung ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาแล่นอยู่นี่คือเฮาสิไปขามทะเลสอเด้อค่ะเด้อ เป็นช่วงวงแหวนนั่นล่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงไปขามทะเลสอเนาะ แต่ว่า Kaikhan Banthung นะสิพาแล่นกลับมาเบิ่งหม่อง หม่องที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ใต้สะพานนั่นล่ะค่ะ นี่ๆๆๆ ตอนนี้ Kaikhan Banthung แล่นกลับแล้วเด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งช่วงนั้น เดี๋ยวช่วงนี้นะ Kaikhan Banthung สิวนให้เบิ่งจักสองรอบเนาะ สิได้เห็นชัดๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาขึ้นสะพานตรงดิ่งไปพู้นน่ะ ก็สิเข้าเมืองแล้วก็ไปกรุงเทพฯ ไปปักธงชัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮาขึ้นสะพานนี้ไปเนาะ สำหรับรถยนต์เนาะค่ะ นี่สะพานที่เห็นอยู่น่ะเป็นสะพานรถยนต์เนาะค่ะเนาะ นี่นะ เดี๋ยวเฮาสิแล่นลอดใต้สะพานนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้นะ เฮาสิเห็นชัดแฮงเนาะค่ะ นี่นะ นี่นะ นั่น เพิ่นเริ่มเฮ็ดของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูง ทางรถไฟทางคู่ ที่เพิ่นเฮ็ดกันมานี่ล่ะ เพิ่นก็เตรียมเจาะดินวางคานวางหยังแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็วนไปทางขามทะเลสอคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศข้างทางก็เขียวขจีสบายตาดีเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเส้นทางสายอีสานเนาะ อันนี้นะเป็นวงแหวนใหม่เนาะค่ะ วงแหวนรอบนอกเนาะ พามาแล่นวนเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อย Kaikhan Banthung สิแล่นกลับอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่วงที่เฮาแล่นกลับเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหม่องหั้นอีกจักรอบหนึ่งเนาะ ก่อนที่เฮาสิลากันด้วยแถวๆ นี้เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung เองก็พามาไกลไกลได้มื้อนี้นะ พามาฮอดวงแหวนรอบนอกเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ Kaikhan Banthung แล่นกลับมาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 23 กรกฎาคมเนาะนี่ พามาเบิ่งไอ้ใต้วงแหวนรอบนอกเนาะ โน่นนะ เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ นั่นนะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดแล้วเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ เริ่มเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลากันด้วยตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ